สวัสดีครับ ผมถวิลวงศ์กันหานะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ การตรวจเช็ครถใหม่ก่อนที่ท่านลูกค้าจะรับรถกลับบ้านครับผม ตรวจเช็คลมยางทั้ง 4 ล้อ พร้อมยางอะไหล่เช็คระบบไฟหน้าไฟท้ายให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ การปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา การปรับเลื่อนกระจก ประตูทุกบาน การทำงานของที่ปัดน้ำฝน การปรับเบาะนั่ง เช็คที่เก็บอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรง เช็คระบบน้ำมันเครื่อง ระบบน้ำหล่อเย็น น้ำมันเบรก น้ำมันคลัตช์น้ำมันพวงมาลัย power และอุปกรณ์ต่างๆ ในห้องเครื่องให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ เพื่อความปลอดภัยและความสบายใจในการใช้งานของท่านลูกค้าทุกๆท่าน ภายในนะครับ เช็คระบบ การทำงานของพวงมาลัย พวงมาลัยสามารถปรับสูงต่ำได้ ฟังก์ชันต่างๆ ที่ก้านพวงมาลัย
เดี๋ยวก่อน ยังมีจอที่สามารถ touch screen ได้และต่อระบบบลูทูธ iOS และ Android ได้อีกนะ และอย่าลืมนะ ไม่ว่ารถเราจะมีระบบความปลอดภัยมากแค่ไหน แต่เราอย่าประมาท แม่ยานางขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย